ได้คิดค้นมายากลไพ่มาชุดหนึ่งแน่นอนวันนี้จะเล่นให้ดูเป็นกลที่บอกเลยว่าเล่นแล้วเพื่อนต้องถามว่าอ้าว อู้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมคิดค้นมายากลไพ่มาชุดหนึ่งบอกเลยไว้เล่นกับเพื่อนๆได้นั่นเองเป็นมายากลไพ่กึ่งมายากลคำทำนายนั่นเองนะครับผมอันดับแรกก็จะให้เพื่อนๆนะครับผมเลือกไพ่ไปใบหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับในกล่องเนี่ยมันจะมีคำทำนายอยู่อันนึงซึ่งมันจะตรงกับเลขที่คุณเลือกผมจะให้คุณเลือกไพ่ไปใบหนึ่ง แล้วทีเนี้ย ผมจะเสียบมันกลับเข้าไปในกองไพ่จากนั้นผมจะลองทำวิธียังไงก็ได้เพื่อที่จะหาไพ่ตัวนั้นออกมาโดยการดีดนิ้วทีนึงแบบนี้นะครับผมจากนั้นคุณเชื่อไหม ไพ่ที่คุณเลือกใบหนึ่งอ่ะ มันจะตรงกับคำทำนายแต่มันพิเศษกว่านั้นจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับมาเล่นมายากลไพ่ดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมมีกล่องไพ่คำทำนายนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเควางไว้นี่นะเราจะไม่แตะมันตอนนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย ช่วยเลือกไพ่ให้ผมมาใบหนึ่งนะ โอเคดูแล้วจำไว้เลยครับ โอเคใส่ไพ่เนี่ยทับไปแบบนี้ครับ ตัดไพ่ อย่างนี้ จากนั้นนะสับไพ่ก่อน แล้วผมก็จะสุ่มหยิบไพ่เนี่ยมาจำนวนนึงอืมเอาเป็นนี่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 ครับสี่ใบ สี่ใบเนี่ยผมก็จะสุ่มมาเป็นเลข เอ่อเป็น มันจะเป็นเลขหก ห้าแล้วก็ สี่เก้าครับหกห้าสี่เก้าคุณจำไว้นะ หกห้าสี่เก้านะ ก็เป็นเอาเลขเก้า เลขสี่ เลขห้า และหกหกห้าสี่เก้านะ เป็นหกห้าสี่และเก้าวางไว้นี่ก่อนตัดไพ่แบบนี้ครับ กองนี้เราจะไม่ใช้วางไว้นี้ก่อน ทีนี้ไอ้หกห้าสี่เก้าเนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเลขที่คุณเลือกเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บอกงี้ครับนับหนึ่งสองสาม ช่วยจำไพ่ที่เลือกด้วยนะ แล้วบอกดังๆว่าไพ่ที่คุณเลือกเป็นเลขอะไรฮะ
เอ ข้าวหลามตัด
กองเนี่ย เป็น A ทั้งสี่ใบเลย และที่สำคัญนะมันจะมีกล่องคำทำนายอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีไพ่อยู่จำนวนนึง ซึ่งไพ่นั้นเนี่ย มันก็บอกว่าคุณจะได้ A ทั้งสี่ใบเลยเหมือนกัน
นะครับผมจะบอกว่ามายากลไพ่นี่มันเป็นอะไรที่สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเป็นเอ่อมายากลเหรียญนะครับผมมันก็สามารถต่อยอดได้แต่ว่านิดๆหน่อยๆนะครับก็คือมายากลเหรียญนี่มันจะมีคนที่แบบออกแบบทริคของมันออกมาแล้วนะครับว่าทำให้มันเสกให้มันหายไปได้ยังไงกลับมาได้ยังไงเปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้ยังไงครับเขาก็ออกแบบเทคนิคและวิธีการของมันมาแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันก็สามารถต่อยอดไปได้เรื่อยๆเหมือนกันแต่มายากลไพ่เนี่ยมันต่อยอดได้เยอะกว่านะครับก็คือหนึ่งสำรับเนี่ยมันมีอยู่ห้าสิบสองใบใช่ไหมไม่รวมโจ๊กเกอร์อีกสองใบนะครับเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อยอดให้เป็นกลที่แบบว้าวยิ่งขึ้นนะครับก็คือทุกวันเนี่ย มายากลเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมากๆเลยนะจากไพ่ธรรมดาอย่างเช่นหยิบไพ่มาใบหนึ่งอย่างเงี้ย โบอย่างงี้ครับสมมติว่าอันนี้เป็นเลขอะไรนะเลขเก้าใช่ไหมมันมีอยู่กลกลหนึ่งอะที่แบบโบอย่างเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนไปเป็นเลขอื่นนั่นก็คือคนที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ๆแล้วนะครับไม่สามารถจับผิดได้มันจับผิดยากมากๆเลยนะครับมายากลไพ่เนี่ยมันจับผิด ได้ยากที่สุด ในบรรดามายากลเลยนะถ้ากลเหรียญเนี่ย มันอาศัยความไวของมือแล้วก็ เอ่อทักษะเบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหมซึ่งแน่นอนนะครับหลายๆคนอ่ะอาจจะจับผิดได้บางคนก็จับผิดถูกบ้างนิดๆหน่อยครับผม แต่มายากลไพ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่จับผิดไม่ได้เลยนะครับโอเคไหมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า